รางวัลชั้นที่สองของกำนันได้แก่ นายสมบัติถีสูงเนินกำนันตำบลกุดจิกครับขอเสียงปรบมือครับ เป็นการมอบประกาศเกียรติคุณนะครับให้กับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านที่นะครับมีผลงาน โดดเด่นนะครับแล้วก็ได้รับความไว้วางใจได้เป็น นะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านดีเด่นนะครับในครั้งนี้นะครับ เสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ในส่วนของรางวัลชั้นที่สองของผู้ใหญ่บ้านแก่ นายสุชาติเจ๊กสันเทีย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ตำบลโนนท่าครับ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านนะครับสุชาติเจ๊กสันเทียผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ตำบลโนนท่า ในส่วนของรางวัลชั้นที่สองของแพทย์ประจำตำบลครับได้แก่ นางสาวอรุณเอี่ยมสูงเนินแพทย์ประจำตำบลโค้งยางครับ แพทย์ประจำตำบลได้รับรางวัลชั้นที่สองนะครับ และรางวัลชั้นที่สองของสารวัตรกำนัน นะครับมีสองท่านด้วยกันนะครับท่านแรกครับนางสาวเพียวพรเงี้ยวสูงเนินสารวัตรกำนันตำบลกุดจิกครับ นางสาวเพียวพรเงี้ยวสูงเนินสารวัตรกำนันตำบลกุดจิก นะครับขอเสียงปรบมือครับ อีกหนึ่งท่านครับรางวัลสารวัตรกำนันนายวัชรพงศ์ เปียสูงเนินนะครับสารวัตรกำนันตำบลกุดจิกครับ ขอเสียงปรบมือครับ และอีก สองรางวัลรางวัลชั้นที่สองของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับได้แก่ นางจิราภาใจชอบผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ตำบลโนนท่าครับ นางจิราภาใจชอบผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ตำบลโนนท่า เป็นท่านแรกของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับรางวัลเชิดชูเกียรติในครั้งนี้ ชั้นที่สองนะครับขอเสียงปรบมือครับ และอีกหนึ่งท่านครับ นางสมจิตรัตนารักษ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ตำบลโนนท่าครับ รางวัลที่มีค่ายิ่งนะครับของการปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละปีของทุกท่านนะครับเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกับท่านนายอำเภอสูงเนินครับ ทุกท่านมีความมุ่งมั่นเช่นเดียวกับผู้ที่จะให้ทุกท่านนะครับได้มีรางวัลอันทรงเกียรติที่เกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าของทุกท่านอยู่ในขณะนี้นะครับรางวัล ดีเด่นนะครับของกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตร